อ้าว ได้แล้ว ครับผมพาดูช้างนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหล ครับผม ก็มี ต่างชาตินะครับ จีนนะครับผม เพียบครับผมก็มากันเยอะครับ ผมพามาชมครับผม วันนี้ ได้เข้ามาถึง ฟาร์มช้างนะครับผม ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกครับผม ปกติผมก็กลัวช้างมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับพี่น้อง ครับผม สวยครับผม ต่างชาติเลย สวยสวยครับผม ไปไหน ไปไหนกัน เขาไปไหนผมก็ตามไปเหมือนกันนะผมก็อยากจะดูเหมือนกันโอ้นู่นเขาขึ้นข้างบนผม เขาจะมีการโชว์ ครับผม แล้ว คนจีนนะครับคนสวยๆ ครับผมมาดูด้วยกันครับผม ไม่มีเสียงเพลงนี้ก็น่าถ่ายอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่โอ้ยถ่ายคลิปแรกไม่ได้ลงเลยครับพี่น้อง มองเห็นช้างไหมครับผม พี่น้องมองเห็นชัดไหมครับผม ก็ เขาร้องกัน เสียงดังเนาะ ครับผมผมอยากลองขี่อยู่แต่ผมกลัว กลัวเลยพี่น้องไม่ใช่ผมไม่กลัวเนี่ยผมกลัวไม่กล้าขึ้นเลยเดี๋ยวจะมี แขกต่างชาติเขาจะขึ้นนะครับผม ไป เดี๋ยวนี่มาแล้วครับผม สวยเลยครับผม ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วเนี่ยมาดูเราเลย อ้าวสวยทั้งนั้นเลย ครับผม นี่เด็กๆมาเที่ยวด้วยนะครับผม ต่างชาตินะครับผม แล้วครับผมไป เดี๋ยวผมพาตามไปดู
我要想把他们两个抱过来那里。
นะครับผม ข้างบนโอ้มีคนขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับเรียกว่า ขึ้นช้างนะครับผม โอ้ ตกใจด้วยนะผมอะ สวยยังกับดาราเลยพี่น้องมาขึ้นช้าง